เปิดฉากที่สวนสาธารณะ จะเจอพระเอกชื่อกวางซูกำลังสวีทกับคู่รัก ซึ่งเป็นนางเอกชื่ออิบแซ เธอเป็นสาวเรียบร้อย ชอบมองโลกในแง่ดี แถมเธอยัง virgin อยู่ด้วย นั่นก็เพราะอิบแซเป็นคนถือพรหมจรรย์ตั้งใจจะรักษามันจนกว่าเธอจะได้แต่งงาน ซึ่งก็มีอยู่บ่อยครั้งที่กวางซูเกือบอดใจไม่ไหว แต่ด้วยความที่รักเธอก็หักห้ามใจได้ทุกครั้ง วันต่อมาอิบแซก็ไปทำงาน เธอเป็นพยาบาลที่ต้องใส่ชุดเว้าลึกซะงั้น เพราะความสวยของเธอผอ.จอมผื่นเลยสั่งให้ใส่ แต่เธอไม่คิดอะไร เพราะความโลกสวยเกินไปของเธอ ซึ่งบรรดาคนไข้ก็พากันจ้องอิบแซไม่พัก จนแทบไม่อยากหายป่วย เพราะกลัวไม่ได้เจอเธออีก ผ่านไปไม่นาน กวางซูก็ขอเธอแต่งงาน และได้สัญญากันว่าจะรักกันตลอดไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทั้งคู่มีความสุขมาก แต่ก็เหมือนชะตากลั่นแกล้ง พอระหว่างเข้าเรือนหอ รถได้เกิดอุบัติเหตุด้วยความประมาทของกวางซู อิบแซรอดมาได้ ซึ่งเธอไม่เป็นอะไรมาก แต่เธอก็ต้องช็อก เพราะกวางซูอาการสาหัสและต้องผ่าตัดอย่างเร่งด่วน แต่เขาก็รอดมาได้ก่อนที่หมอจะบอกข่าวร้าย ว่าเส้นประสาทเขาเสียหาย เขาจะเสื่อมสมรรถภาพ ไม่สามารถมีลูกได้ อิบแซก็ถึงกับช็อก เพราะความฝันของเธอคืออยากมีลูกกับกวางซู แต่เธอก็ทำใจและต้องอยู่กับความจริงให้ได้ เธอคอยดูแลกวางซูและคอยให้กำลังใจว่าจะหาทางออกไปด้วยกัน แต่หลังจากนั้นไม่นาน กวางซูก็กลายเป็นซึมเศร้า เขาเอาแต่ดื่มเหล้ารับกับสิ่งที่เกิดไม่ได้ อิบแซก็คอยดูแล พยายามปลอบใจเขาว่าเธอรักกับเขาได้ โดยไม่สนใจเรื่องแบบนั้น แต่วันรุ่งขึ้น อิบแซตื่นมาไม่เจอเขา แล้วเธอก็ต้องช็อกที่พบว่าเขาจะคิดสั้น ซึ่งเธอช่วยเขาไว้ได้ และพาไปส่งโรงพยาบาลได้ทัน หลังจากรักษาตัว เธอก็พากวางซูกลับบ้าน ซึ่งเธอพยายามเข้มแข็ง ยิ้มแย้มคุยกับเขา ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก่อนกวางซูจะบอกว่าเขาเสียใจมากที่มีลูกกับเธอไม่ได้ และเขารู้สึกผิดที่ให้ความสุขเรื่องนั้นไม่ได้ อิบแซก็ปลอบใจ บอกแค่มีเขาอยู่ เธอก็มีความสุขแล้ว วันต่อมา อิบแซก็ไปทำงาน ซึ่งคนไข้จอมผื่นก็พากันฉวยโอกาสหลอกแต๊ะอั๋งอิบแซซะงั้น และด้วยความใส่ซื่อ เธอก็เหมือนจะไม่รู้ตัว ก่อนคนไข้จะต่อคิว ขอให้เธอเช็ดตัวพวกเขา ซึ่งในระหว่างนั้น คนไข้ก็แท้โลม พูดจาลามกกับเธอด้วย จนกระทั่งในคืนนั้น ระหว่างอิบแซดูหนัง ก็ดันมีฉากเลิฟซีนดุเดือด ซึ่งเธอก็มีอาการจนกวางซูสังเกตได้ ก่อนเธอจะรีบเปลี่ยนช่องและขอตัวไปอาบน้ำ แต่ในคืนนั้น เธอก็ฝันถึงคนไข้กำลังซุกซนกับเธอซะงั้น ก่อนเธอจะเห็นกวางซูและสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วเธอก็รู้ตัวว่าเธออาจเก็บกดและควรจะทำเรื่องนั้นบ้าง ก่อนเธอจะแอบทำมัน แต่ในระหว่างนั้นกวางซูก็แอบฟังเธออยู่ รุ่งขึ้น กวางซูก็ไม่สบายใจ ก่อนเขาจะถามเธอว่าการขาดเรื่องแบบนั้น และมีลูกกับเขาไม่ได้ เธอยังมีความสุขไหม ซึ่งเธอก็ยังยืนยันว่าแค่มีเขาอยู่ เธอก็มีความสุขแล้ว แต่กวางซูก็ฟุ้งซ่านและคิดไปเองว่าอิบแซยังต้องการเรื่องนั้น ซึ่งระหว่างเธอทำงาน เขาก็แอบไปหาหมอเพื่อจะขอวิธีรักษา หมอก็ได้แต่ปลอบใจว่าเขาต้องยอมรับความจริงและต้องอยู่กับมันให้ได้ กวางซูก็รู้สึกผิดที่ให้ความสุขอิบแซไม่ได้ และคิดไปเองว่าเขาเป็นตัวถ่วงชีวิตเธอ และถ้าไม่มีเขา เธอน่าจะมีความสุขกว่านี้ จนเขาอยากหนีปัญหาและเผลอคิดสั้นเป็นครั้งที่สอง จนกระทั่งอิบแซรู้ข่าว เธอก็แทบจะขาดใจ เธอรีบไปหากวางซูและพบว่าเขายังรอดมาได้ ซึ่งเธอก็โทษตัวเองว่าอาจเป็นเพราะเธอที่ทำให้เขารู้สึกผิด อิบแซก็เครียดหนักและจะหาทางออกให้ได้ เธอเลยคิดแผนบางอย่างเพื่อจะหยุดปัญหานี้ โดยชวนกวางซูไปเที่ยว อ้างว่าอยากให้เขาพักผ่อน จากนั้นทั้งคู่ก็ขึ้นรถไฟออกเดินทางไปเที่ยวต่างเมือง ซึ่งในระหว่างนั้นอิบแซก็เจอหนุ่มคนหนึ่ง เขานั่งเบาะข้างๆ แถมแอบมองอิบแซไม่พัก ซึ่งมันก็ทำให้กวางซูเหมือนจะหึงอิบแซขึ้นมา จนผ่านไปสักพัก ระหว่างกวางซูหลับ อิบแซก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ ซึ่งในระหว่างนั้นหนุ่มนั่นก็เดินตามเธอไปด้วย ในขณะที่กวางซูก็ตื่นมาเห็นเหตุการณ์พอดี ส่วนด้านอิบแซหลังจากทำธุระเสร็จ เธอก็เจอกับหนุ่มนั่น ซึ่งในระหว่างนั้น เธอก็เซไปชนเขาจนทั้งคู่แทบจะกอดกัน และดูเหมือนอิบแซจะรู้สึกดีขึ้นมาซะงั้น และในขณะเดียวกัน กวางซูก็คิดมาก จนเขาจินตนาการว่าอิบแซแอบนอกใจเขา จนกระทั่งเธอกลับมา กวางซูก็เหมือนจะโกรธและเริ่มรู้สึกว่าเธอเปลี่ยนไป จนกระทั่งลงรถ ระหว่างกวางซูหาแท็กซี่ผอ.ก็โทรมาต่อว่าอิบแซเรื่องลางาน ซึ่งเธอก็โกรธมากจนขว้างมือถือลงพื้นซะงั้น และในระหว่างนั้นหนุ่มนั่นก็เก็บมือถือให้ ก่อนเขาจะแนะนำตัวว่าเขาชื่อเฮจุน แถมเนียนแลกเบอร์กับเธอ บอกถ้ามีอะไรให้ช่วย โทรหาเขาได้ทุกเมื่อ ซึ่งในระหว่างนั้น กวางซูก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด จนไปถึงที่พัก ทั้งคู่ก็เริ่มทะเลาะกัน ก่อนกวางซูจะบอกว่าอิบแซเริ่มเปลี่ยนไป เธอไม่ใช่สาวเรียบร้อยแบบที่เขาเคยรู้จัก อิบแซก็โกรธมาก ก่อนจะหนีออกห้องไป ซึ่งในระหว่างนั้นเธอก็เจอเฮจุนอีกครั้ง เขาเข้ามาปลอบใจว่าตั้งแต่ขึ้นรถไฟ เขาแอบสังเกตเห็นแววตาเธอมีแต่ความเศร้า เฮจุนบอกอีกว่าอิบแซควรจะผ่อนคลายก่อนเขาจะชวนไปเล่นน้ำ จากนั้นอิบแซก็ไปเปลี่ยนชุด ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เธอใส่บิกินี่และโชว์เรือนร่างต่อหน้าคนอื่น ซึ่งในระหว่างนั้นกวางซูก็แอบดูอยู่ จนเขาเริ่มมั่นใจว่าอิบแซไม่ใช่คนเดิม ก่อนที่เฮจุนจะพาเธอนั่งเจ็ตสกีขับเล่นกันอย่างสนิทสนม ในขณะที่กวางซูก็เห็นแววตาที่เธอมองเขา จนเขามั่นใจแล้วว่าอิบแซไม่ใช่คนเดิมแล้ว กวางซูก็รับไม่ได้ ต่อว่าอิบแซไปชุดใหญ่ ว่าเธอเคยบอกเขาว่าไม่ต้องการเรื่องแบบนั้น แต่พอเจอหนุ่มนั่น เธอก็หักห้ามใจไม่ได้ ซึ่งเขาไม่อยากเชื่อว่าจากสาวเรียบร้อยจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ กวางซูบอกอีกว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป เขาคงรักกับเธอไม่ได้ แต่ในคืนนั้น อิบแซก็ยังไม่หยุด เธอแอบโทรหาเฮจุนและขอไปนอนที่ห้องเขา ซึ่งในระหว่างนั้น กวางซูก็แอบฟังอยู่ เขาเริ่มจะหมดรักและต้องตัดใจจากเธอให้ได้ จนกระทั่งวันรุ่งขึ้น กวางซูก็ยอมตัดใจ บอกเขาจะปล่อยเธอให้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ส่วนเขาจะรอเฝ้าดูวันที่เธอโดนหนุ่มนั่นทิ้ง ซึ่งเธอก็ตอบตกลงด้วยสีหน้าที่เย็นชา ก่อนเธอจะเก็บกระเป๋าและขึ้นแท็กซี่ไปกับเฮจุน 1 ปีต่อมากวางซูก็มีชีวิตใหม่ เขาหายจากซึมเศร้าเพราะไม่ต้องรู้สึกผิดที่ให้ความสุขอิบแซไม่ได้ ซึ่งในระหว่างนั้นเขาก็ได้เจอเฮจุนมาสั่งอาหารในร้านเขา กวางซูก็ได้เห็นว่าเขามีแฟนเป็นผู้ชาย ก่อนเฮจุนจะยอมเล่าความจริงทั้งหมดให้เขาฟัง ซึ่งความจริงแล้วทั้งหมดเป็นแผนของอิบแซ เธอจ้างเฮจุนให้เขาแสดงเป็นชู้กับเธอ เพราะตั้งแต่กวางซูป่วย เขาก็เอาแต่โทษตัวเองที่ให้ความสุขอิบแซไม่ได้ เธอเลยคิดแผนขึ้นมา เพื่อทำให้เขาเกลียดเธอและยอมตัดใจจากเธอได้ ซึ่งมันก็ได้ผล เพราะหลังจากเลิกกัน กวางซูก็เลิกคิดมากและหันมารักตัวเองมากขึ้น เฮจุนบอกอีกว่าตลอด1 ปีที่ผ่านมา อิบแซไม่ได้ไปไหน เธอแอบเฝ้าดูเขาอยู่ตลอด กวางซูรู้แบบนั้น เขาก็วิ่งไปหน้าร้านและตะโกนเรียกหาอิบแซ ซึ่งในระหว่างนั้น อิบแซก็แอบดูอยู่ แต่เธอเลือกจะปล่อยเขาให้ได้ไปมีชีวิตใหม่ จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ